สวัสดีครับกันดั้มวิงครับ ใช่ครับวิงกันดั้มอีกแล้วกับ Unbox HGBF Wing Gundam Fenice ชื่อเขาเรียกง่ายดีนะ สมกับเป็นร่างแรกของเขาจริงๆ โดยเจ้าวิงตัวนี้จะเป็นหุ่นประจำตัวของริคาโดเฟรนี่ในช่วงเริ่มต้นของซีรีส์นะครับ โดยที่ความเท่มันเนี่ยดูจากหน้ากล่องแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่ามันเท่มาจากการที่มันมี Meteor Hopper แล้วก็เป็นวิงกันดั้มที่มีเฟรมด้านนอกทั้งสองข้างไม่เหมือนกันครับ ไม่รู้สิผมรู้สึกว่าพอเป็นหุ่นแนวๆเนี้ยมันดูมีเสน่ห์ของมันนะครับมันจะไม่เหมือนใครชาวบ้านเลยเพราะว่าซ้ายขวาเขาจะดูเหมือนแบ่งครึ่งกันเลยนะครับที่สำคัญไม่พอก็คือการแบ่งสีของเขาที่แบบซ้ายกับขวาเขาจะแบ่งไม่เหมือนกันด้วยนะครับมันก็แบบสวยอะเปิดมาหน้าในกล่องนะครับก็จะเจอกับแผงของเจ้ากันดั้มวิงที่อาจจะคล้ายๆกับเจ้าลีนาซิต้านะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นร่างแรกของเขาบางส่วนหลายๆ part เนี่ยก็จะหยิบมาจากเจ้า HGAC Wing Gundam นั่นเองจุดเด่นหลักของเจ้าร่างนี้นะครับถ้าไม่นับร่างหลังจากนี้ก็คือจะมีผ้าคลุมแล้วก็เป็นดวงตาที่มี2สีนะครับมาถึงคู่มือประกอบกันบ้างซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นใบประกอบเก่าก็จะมีแต่ภาษาญี่ปุ่นล้วนนะครับไม่มีภาษาอังกฤษให้อ่านเลยหลักๆก็จะเป็นหน้าปกกล่อง art แล้วก็รายละเอียดหุ่นเบื้องต้นและที่ลืมไม่ได้คือฉากปรากฏตัวในครั้งแรกของเขาโอ้โหมันเท่จริงบาดใจเลยแล้วเปิดคู่มือมาก็จะปรากฏว่าตัวนี้ได้ถูกพัฒนามาจากเจ้า HGAC Wing Gundam จริงๆโอ้โหภาพมันชัดขนาดนี้ให้เดาตัวอื่นก็คงจะแปลกข้อมูลจากใบคู่มือเนี่ยก็จะปรากฏให้เราเห็นว่าตัวนี้จะมีปืนอยู่2กระบอกที่สามารถประกบกันแล้วก็จะมีผ้าคลุมที่สามารถกางเป็นโล่ได้แล้วก็จะมี beam saber ที่เรียกว่า beam rapier นะครับที่คือมันจะเป็นดาบประจำตัวของเจ้าหุ่นตัวนี้นั่นแหละเอาละครับหมด part ของเจ้ารีวิว unbox กันแล้วมาดูในส่วนของจริงกันดีกว่า let's go อัชแวบมาแล้วครับกับพ่อรูปหล่อของเรากับวิงกันดั้มไม่ต้องพูดชื่อกันแล้วแหละรู้กันหมดแล้วละมั้งครับผมกับเจ้าตัวนี้นะครับที่อย่างที่เห็นเลยคือดีไซน์ของเขาเนี่ยแหวกแนวมากๆเลยครับคือชอบอะรู้สึกสมัยนี้ก็หาดีไซน์แนวนี้ไม่ค่อยได้แล้วกับการแบ่งครึ่งเนี่ยหรืออาจจะมีแต่ผมไม่ได้เก็บก็ไม่รู้เหมือนกันนะอย่างที่เห็นเลยครับก็คือตัวนี้ได้ย้อมมาจากเจ้าวิงกันดั้มนะครับผมแต่ว่าที่พิเศษเลยก็คือเนี่ยปีกของเขาในส่วนด้านหลังเนี่ยเขาจะเก็บไว้อยู่ฝั่งเดียวครับผมก็คือตอนแรกวิงธรรมดาจะมีปีก2อัน2ข้างแต่อันนี้ก็คือมันพับมาอยู่ฝั่งเดียวเลยครับเวลาที่เราจะมาจัดท่าเนี่ยคือเราสามารถจัดท่าได้แบบว่าปีกมันกางแบบนี้ได้เลยนะครับผมกางด้านข้างซ้ายแบบนี้ของตัวหุ่นได้เลยซึ่งถ้าเกิดถามผมว่าจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ตัวนี้มีเสน่ห์เลยก็คือมันมีในเรื่องซ่อนอยู่ตรงบริเวณตรงเข่าของเจ้าหุ่นตัวนี้ครับก็คือเฟลินี่เนี่ยได้ใช้เจ้าวิงกันดั้มตอนแรกเลยที่เขายอมมาเนี่ยสู้ไปเรื่อยแล้วก็ค่อยๆซ่อมมันซ่อมมาจนกลายเป็นเจ้าวิงเฟนิเช่ตัวนี้นั่นเองครับผมเรียกได้ว่าตัวพร้อมกับหุ่นตัวนี้เลยโดยรวมเนี่ยจุดขยับของเจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยบริเวณตรงหัวเขาสามารถที่จะหมุนได้ค่อนข้างที่จะอิสระนะครับส่วนเวลาที่เราจะพับแขนเนี่ยก็คือจะต้องกางกรงเล็บวิงตัวเดิมเนี่ยง้างออกมานิดนึงก่อนแล้วค่อยงอพับแขนแบบนี้นะครับผมไม่งั้นเนี่ยมันจะติดกรงเล็บวิงตัวเดิมนะบริเวณตรงขาแล้วก็หัวเข่าเนี่ยก็จะสามารถพับได้ประมาณนี้เลยก็ถือว่าเยอะดีนะสำหรับโมเก่าและที่สำคัญเลยก็คือบริเวณ backpack ของเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะถ้าจะเอา Air Strike หรือตัวอื่นมาเนี่ยผมเชื่อว่าก็สามารถใส่กับเจ้าตัวนี้ได้อาวุธที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมี beam rifle แล้วก็มีดาบของเขานะครับที่ beam เนี่ยก็จะเป็น buster rifle ที่สามารถแยกออกมากลายเป็น small rifle อีกอันหนึ่งได้นะเสียดายหมดเวลาแล้วเอาเป็นว่าเก็บนะครับตัวนี้